สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ หากชาวธนูได้เข้ามาฟังคำพยากรณ์นี้ สมัยก็อยากจะให้คุณนำไปปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคม ปี 2567 ค่ะ ซึ่งในเดือนมีนาคมนี้ก็มีดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 3 มีนาคม ปี 2567 ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 9 มีนาคม ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 14 มีนาคม ปี 2567 และดาวพระอังคารได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 15 มีนาคม ปี 2567 ค่ะ อิทธิพลของดาวแต่ละดวงจะส่งผลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะระยะนี้ดวงชะตาของคุณจะมีความเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในชีวิตค่ะ เนื่องจากดาวหลายดวงได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตา ซึ่งพันธุนั้นก็หมายถึงหลักทรัพย์ที่ทาง บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของคุณ พันธุหมายถึงญาติพี่น้อง ครอบครัวเครือญาติ พันธุหมายถึงการลงหลักปักฐาน การสร้างเนื้อสร้างตัว หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน และก็ยังหมายถึงการแต่งงานได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในระยะที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาครั้งนี้ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคน มีเกณฑ์คิดถึงความก้าวหน้าของชีวิต คิดถึงหลักทรัพย์ คิดถึงความมั่นคง ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำอาจจะคิดถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคนที่เพิ่งแต่งงานก็อาจจะวางแผนมีบุตรมีลูก หรืออาจจะมองถึงเรื่องการซื้อบ้านซื้อรถ หรือถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ มีบริษัทมีห้างร้านเป็นของตัวเอง ก็อาจจะคิดถึงเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงในธุรกิจลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนึกคิดของคุณจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องความมั่นคงเป็นหลักค่ะ ในระยะนี้ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีธนู โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ร่วมกันกับดาวพระเกตและดาวพระราหู ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ อะไรที่คุณหยิบจับทำอยู่มีโอกาสจะก่อล่าผลที่ดี อะไรที่คุณกำลังเริ่มต้นก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาและต่อยอดได้กว้างไกล ชาวลัคนาราศีธนูคะ ดาวพระพุธเป็นดาวของปาก เป็นดาวแห่งเอกสารหนังสือสัญญา เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ งานที่ชาวลัคนาราศีธนูหยิบจับทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานออกสื่อ งานพิธีกร งานแสดงงานร้องเพลง รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับสัญญาข้อตกลงเงื่อนไข จะมีมุมที่ดีค่ะ การติดต่อการเจรจาการประสานงานของคุณจะมีเกณฑ์ราบรื่นมากยิ่งขึ้น และในระยะนี้จะมีเพศตรงข้าม เข้ามาให้การสนับสนุนผลักดันตัวคุณ เข้ามามีอิทธิพลมีบทบาทในการทำงานของชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนพันธุ เจอกันกับดาวพระพุธดาวคู่มิตร ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะเป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับต่อคนหมู่กว้างมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นดาวแห่งพลังงาน เมื่อมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี ตัวคุณนะคะ จะมีเกณฑ์ได้หลักทรัพย์ ได้ที่ทาง ได้ความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีคนยกย่องสรรเสริญ หรือไม่เช่นนั้น การที่ชาวลัคนาราศีธนูทำอะไรร่วมกันกับคนในครอบครัว ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวญาติพี่น้องเป็นอย่างดี ครอบครัวอาจจะเอื้ออำนวยในแง่ของสถานที่ เอื้ออำนวยในด้านแรงงาน หรือบางคนเอื้ออำนวยในด้านเงินทองให้กับคุณก็เป็นไปได้ค่ะ จังหวะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับชาวธนูในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร ต่างก็โคจรมาร่วมกันอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวคู่มหามิตร เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ชาวลัคนาราศีธนูจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี จะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนผลักดัน ตัวคุณจะสามารถทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ได้สำเร็จ อะไรที่คุณคิดที่คุณวางแผนมาก่อน หากคุณได้ลงมือทำในระยะนี้ มีมุมที่จะเป็นไปได้สวยค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนะคะ เมื่อดาวคู่มิตรคู่นี้มาเจอกัน ซึ่งเป็นดาวของกิเลสสมบัติ ตัวคุณจะมีความอยากได้อยากมีมากยิ่งขึ้น อาจจะอยากได้อะไรที่มีราคาแพง จนรู้สึกว่ามันเกินตัว ตัวคุณต้องระมัดระวังการก่อหนี้สิน ให้ระมัดระวังเอกสารสัญญาต่างๆ ในระยะนี้มันมีความโลภ มันมีความอยากได้อยากมีเข้ามาค่ะ ถ้ามีคนมาชักชวนให้คุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไร คุณต้องศึกษาสิ่งนั้นให้ดี อย่าเพิ่งตกลงหรือว่าอย่าเพิ่งรับปากเขาเหล่านั้นนะคะ เพราะบางทีอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะการที่ดาวพระราหูและดาวพระเกตโคจรมาร่วมกันอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้เป็นจังหวะที่คุณควรจะทำบุญทำทานให้กับญาติพี่น้องให้กับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วหรืออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะการทำบุญให้กับคนที่ตายหรือล่วงลับไปแล้วนั้นจะยังความสำเร็จโชคดีมาสู่ตัวคุณบางครั้งชาวลัคนาราศีธนูอาจจะได้โชคลาภฟลุกๆจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนตายหรือได้โชคลาภจากบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็เป็นไปได้ค่ะไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้มรดกได้ทรัพย์สินได้สืบทอดอะไรบางอย่างจากครอบครัวอย่างเช่นสืบทอดธุรกิจได้รับที่ดินตรงนี้จากคุณพ่อหรือคุณแม่ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะและการที่ดาวพระราหูกับดาวพระเกตมาร่วมกันอยู่ในเรือนพันธุก็จะมีมุมที่ดีอีกประการนั่นก็คือคุณจะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้ดีชาวธนูจะเอาตัวรอดได้แม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันหรือสถานการณ์ยากลำบากค่ะคุณจะใช้คำพูดใช้วาทศิลป์ใช้การเจรจาเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยได้ดีหรือคลี่คลายประเด็นต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะเพราะว่าอิทธิพลของดวงดาวนั้นให้ผลประโยชน์ในด้านบวกต่อชาวลัคนาราศีธนูอย่างมาก ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรมาสถิตร่วมกันอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนสหัชชะตรงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวคุณนั้นจะได้เดินทางไกลค่ะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปได้เจอกับผู้คนที่หลากหลายและบางครั้งการเจอผู้คนที่เยอะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกจริตและไม่ถูกจริตปะปนกันไปค่ะ และการที่ดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารมาที่ราศีกุมครั้งนี้เท่ากับว่ามาเจอกันกับดาวพระเสาร์ด้วยซึ่งดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีกุมก่อนหน้านี้อยู่แล้วและดาวพระเสาร์ก็ไม่ถูกกันกับดาวพระศุกร์ไม่ถูกกันกับดาวพระอังคารอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีคนที่คิดไม่ดีต่อคุณมีคนไม่หวังดีเข้ามามีคนอิจฉาริษยามีคนใส่ร้ายป้ายสีรวมไปถึงอะไรที่คุณกำลังหยิบจับทำอยู่เขาก็จะคอยขัดแข้งขัดขาและทำให้คุณมีอุปสรรคค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็ไม่ควรประมาทจนเกินไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามสมัยก็ไม่อยากจะให้ชาวธนูต้องกังวลมากไปเพราะยังไงซะดาวแต่ละดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายก็มาอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งนั้นค่ะเมื่อคุณจะหยิบจับทำสิ่งใดจะมีคนรอบข้างจะมีมิตรที่ดีคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนจะไม่โดดเดี่ยวคุณจะสามารถหาทางออกได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระอังคารเปรียบเสมือนดาวแห่งความขยันขันแข็งความกล้าบ้าบิ่นการลุยการบุกเบิกเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะอาจจะส่งผลทำให้ชาวธนูนั้นมีความกระตือรือร้นคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีความรักความก้าวหน้าอยากริเริ่มสิ่งใหม่อยากลองสิ่งใหม่และหาหนทางใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอ ดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ เหมาะมากที่คุณจะริเริ่มสิ่งใหม่ในระยะนี้ และถ้าได้เริ่มกับเพศตรงข้าม หรือเริ่มกับเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายก็ยิ่งดีค่ะ คนรอบข้างให้การเกื้อกูลสนับสนุนมากเลยทีเดียว และประการต่อมา งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ หรืองานเบื้องหลัง งานลับๆ การเจรจาการติดต่อแบบไม่เปิดเผย งานลักษณะนี้จะมีโอกาสส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับงานชิ้นใหญ่ชิ้นโต มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะได้เป็นนายตัวเอง ได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่กำลังวางแผนแต่งงานสร้างครอบครัว ในจังหวะนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คุณจะได้ลงหลักปักฐาน ชีวิตจะมีความมั่นคงมากขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ระยะนี้จะเป็นจังหวะที่คุณและคู่ได้พูดคุยถึงเรื่องความมั่นคงค่ะ มีการคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน เรื่องการวางแผนมีบุตรมีลูก คือจะเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีธนูและคู่ มีความคิดมีทัศนคติที่ตรงกัน การเจรจาสื่อสารก็ค่อนข้างราบรื่นด้วยนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ